ขอให้นักเรียนโรงเรียนวัดจอมไตรประกาศเจตนารมณ์ของสภานักเรียนไทยตามข้าพเจ้า ข้อหนึ่งส่งเสริมให้เด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก
ข้อหนึ่งส่งเสริมให้เด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก
ข้อสองส่งเสริมการมีจิตอาสาเพื่อสร้างสังคมแห่งความสุข
ข้อสองส่งเสริมการมีจิตอาสาเพื่อสร้างสังคมแห่งความสุข
ข้อสามส่งเสริมให้เด็กไทยรู้ทันก่อนแบ่งปันข่าวปลอม เฟคนิวส์
ข้อสามส่งเสริมให้เด็กไทยรู้ทันก่อนแบ่งปันข่าวปลอม เฟคนิวส์
ข้อสี่ส่งเสริมแนวทางป้องกันความรุนแรงจากการบูลลี่
ข้อสี่ส่งเสริมแนวทางป้องกันความรุนแรงจากการบูลลี่ สภานักเรียนก้าวไกลเด็กไทยพัฒนา